วิ่งรอบสระน้ำ20 รอบ 20 รอบ 20 รอบ ไม่สบายไป30 รอบ
อะไรกับพี่ชากินน้ำที่ยังไม่กินเลย ไม่ทานเลยนะ
ไม่ลืม
กินแล้วพี่
กินน้ำอะไร กินน้ำอะไร
น้ำอ่ะ
น้ำจากสระน้ำเนี่ย
น้ำในซิงค์อะพี่
สระน้ำดีกว่า
น้ำในซิงค์ โอ้ยพี่
ทีเดียวหมดป่ะ
แพรว่าก็แพรวาตายแล้วถ้าเพื่อนที่ออกไปแล้วกลับมาใช้อ่ะแพรวาจะกินน้ำกว่านี้
มันไม่น่าเป็นไปได้เว้ยตอนแรกอะ
มา
ออกไปเจอป้าตกใจ พี่หนูขอถอนคำพูด ไหนวะ
Refresh your body with true natural mineral water
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วย ทีเดียวหมดจริงเปล่า
โอ้ยพี่
บอสฝาก
เฮ้ยพี่หนูทำได้พี่
ไหน
กินข้าวแล้ว
น้ำเยอะๆจะได้กินข้าว น้อยๆไง จะอีก
น้ำไหน